ครับสวัสดีนะครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาได้ครับกินข้าวนำกันครับมื้อนี้ได้ตำบักถั่วเนาะ ตำบักถั่วย่างเป็ดนี่ ย่างเป็ดนี่เป็นปากเป็ด เป็นกระดูกเป็ดตับเป็ด มาได้ครับกินข้าวนำกันตำถั่ว บักถั่วนี่เอิ้นเพิ่นเอิ้นบักถั่ว อิหยังผมก็บ่รู้กันนะแต่ว่าเพิ่นว่าว่าตำแซ่บเพิ่นว่า ผมก็เลยมาลองเบิ่งนะ ส้มตำข้าวเหนียว กินกับเป็ดย่างเข้ากันบ่ อืม แซ่บ บักถั่วลายบ่เพิ่นเอิ้นบ่รู้คือกันนะเพิ่นบักถั่วหยัง อืม ปากเป็ด ผักคะ ผักขานี่มันเข้ากันดีนะกินกับส้มตำนะ บอกให้ อุ๊ยน้ำปัก อืม เอา ผมเป็นคนกินข้าวบ่หลายนะครับ ผมพยายามควบคุมน้ำหนัก บ่ให้มันอ้วนเกิน ก็เลยบ่สามารถกินหลายได้ คนว่ากินข้าวคำใหญ่ๆแหน่ คำใหญ่ก็กินได้นะครับแต่ว่ามันอิ่มเร็วนั่นแหละ <laughs> นะ เอาตามที่ถนัดดีกว่านะครับ อืม แซ่บขนาด มึงหมากลองกอง ผลไม้หลายครับภาคใต้ บ่ได้ซื้อหรอกบ่อึด อืม ย่างกระดูกเป็ด มา ไป งั้นย่างหน้าบ้านเดี๋ยวฉี่ใส่หน้าบ้านต้องทูอีก อืม ตำเองหมดทั่วตำบ่หลายปานใดครับ ย้านกินบ่เบิด อืม เอา ย่างกระดูกเป็ด เนื้อมันต้มกินไปแล้วเหลือแต่กระดูกมันมาย่าง อืมยอดอ่อนเดียว ผักข่า กินแล้วคิดฮอดบ้านเราเวลากินอาหารอีสานบ้านบ้านเรา แม้แต่ยินเสียงคนเว้ากัน ยินเสียงคนเว้าสำเนียงชัยภูมิจั่งซี้เออก็คิดฮอดบ้านเจ้าของคือกันนะ ก็ด้วยภาระหน้าที่เนาะ จากบ้านจากเรือนจากชานมาหาเงินหาทอง อันคิดฮอดบ้านผมว่าคิดทุกคนแหละนะถ้ายังมีจิตสำนึกใช่ไหม มีความผูกพันที่ดีกับบ้านเจ้าของ คิดทุกคนล่ะ แต่ว่าความจำเป็นของเรามันต่างกันคือบ่กลับคือบ่กลับ ผมก็ ซื้อบ้านซื้อสวนเฮ็ดไร่ ลงหลักปักฐานอยู่นี่เรียบร้อยแล้ว โดนโดนจั่งได้ไปเยี่ยมเที่ยเยี่ยมแม่เยี่ยมผู้เฒ่า อืม แซ่บอีหลี อืม ฝีมืออยู่เดะเนาะ ถ้าตำหลายกว่านี้ก็กินบ่เบิด <laughs> อืม อื้อฮือ อืม ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกตลอดนะครับ ภาคใต้ อื้อฮือ แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืม ถั่วซื้อมาหลายอยู่นะ จ้ำตำนิดเดียว กันบ่แซ่บเพิ่นว่า กินไปกินมาแซ่บอยู่เด้อล่ะ อืมย่างเป็ดมันเป็นมันเลย แซ่บตำบักถั่ว แม่นดอก ย่างเป็ดค่อยกินกับข้าวทีหลัง <laughs> อืม อืม พอแก้เผ็ด อืม อืม แซ่บขนาด <laughs> อืม อืม โอ้ย เอาละครับคลิปนี้ต้องจบไว้นี้กันขอบคุณนะที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณนะเบนขอบคุณใจแล้วพบกันในคลิปหน้าด้วยครับขอบคุณครับ อ๋อเผ็ดครับ